สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Draw ของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งเราก็จะดูไพ่กันเรื่องงานเงินความรักและก็สุขภาพนะ โดยช่องของเราเนี่ยก็จะแบ่งราศีโดยยึดหลักตามแบบตะวันตกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆยึดหลักการแบ่งราศีแบบไทยมาก่อนแล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันตรงแล้วก็โอเคแล้วก็ใช่กว่า ก็ขอให้ยึดแบบเดิมๆไปเลยนะครับ หรือว่าจะดูทั้งสองแบบเปรียบเทียบกันก็ได้นะ อืมแล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย โดยเริ่มจากเรื่องงานเงินก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นไพ่ชุดเดียวกันไปเลยนะ ด้านการงานการเงินของชาวกรกฎในปีนี้ใบแรกเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะครับ ถือว่างานของคุณนะจะมีเสถียรภาพความมั่นคงที่ดี สิ่งที่คุณทำมาในเรื่องการงานเนี่ย มันก็ถือว่ามีความมั่นคงโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ไพ่อัศวินดาบอ่ะ คุณอ่ะจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะมองในแง่คำเตือนก็ได้อ่ะ เพราะว่าไอ้ความมั่นคงที่ดีเดิมๆของคุณเนี่ย มันจะเป็นตัวหนุนให้คุณอ่ะมีความมุทะลุแล้วก็มีความใจร้อนเกินไปสักนิดนึงนะครับ อาจจะต้องระวังเรื่องการมีปากมีเสียงในที่ทำงานไปสักหน่อยนึงอ่ะ หรือไม่ก็ไอ้ความมั่นใจที่คุณมีเนี่ย มันทำให้คุณอยากจะลุกมาเดินหน้าขยับขยาย ทำให้งานเงินของคุณเนี่ยมันมีการพัฒนาเติบโตให้มากขึ้นด้วยนะ แล้วก็ไพ่เด็กถ้วยเนี่ย คุณจะมีไอเดียมีความคิดจุดประกายที่จะลุกมาขยับขยายงานของคุณให้มันเพิ่มขึ้นน่ะ รวมไปถึงมีการพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับ แล้วไพ่สี่ถ้วยบอกว่า คุณน่ะจะมีแนวโน้มที่จะเบื่ออะไรเก่าๆเดิมๆที่ทำกับมันมา ถึงแม้ว่ามันจะมีความมั่นคงที่ดีอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะเรียบง่ายราบเรียบเกินไปอ่ะขาดความท้าทายสำหรับคุณนะครับ แล้วมันก็มีคำเตือนอยู่บ้างเหมือนกันนะ ตรงที่ว่าไอ้ความใจร้อนของคุณเนี่ย ซึ่งเกิดจากความมั่นใจมากเกินไปอ่ะ มันอาจจะทำให้ผลลัพธ์ในเรื่องการงานการเงินต่างๆที่คุณต้องการเนี่ย มันออกมาไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังนะ เพราะคุณคาดหวังมันมากเกินไปนะ คุณจึงควรใช้ความรอบคอบระมัดระวังไว้สักนิดนึงอะในการคิดตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆในปีนี้ไว้นะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแย่ไปซะทั้งหมดทีเดียวนะ เนี่ยพอไพ่พระมันบอกว่าคุณควรจะทำอะไรให้มันช้าลงนะมองเรื่องกฎระเบียบขั้นตอนต่างๆให้มันชัดเจนนะครับ ให้มันเดินหน้าไปตามทางของมันนะ มีความรอบคอบสักนิดหนึ่งนะ ไม่คิดอะไรที่มันดีเกินจริงมากเกินไปอ่ะ แล้วก็เร่งรีบมากเกินไปด้วยอ่ะ เนี่ยหากคุณควบคุมสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีเนี่ย ด้านการงานการเงินของคุณในปีนี้มันจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับ อืม ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่การเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็เป็นการมาย้ำเตือนนะครับว่าไอ้ความมุ่งหวังที่คุณจะมีการเจริญก้าวหน้าเติบโตขึ้นน่ะถ้าหากว่ามันก็มีหนทางที่ดีไม่มีอะไรที่มันเสียหายมากมายนักนะคุณก็ลุยกับมันไปได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอะไรมาเตือนๆไว้บ้างว่าคุณควรจะคิดทำอะไรให้มันช้าลงแล้วก็ระวังในเรื่องการมั่นใจในตัวเองแล้วก็ใจร้อนมากเกินไปอ่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเบรกแล้วก็ยุติกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะ คุณสามารถเดินหน้าไปได้อ่ะแต่ว่ามีความรอบคอบไว้สักนิดนึงอ่ะก็โอเคนะ อืมทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างให้กับคนมีคู่หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะครับ ความรักของคนมีคู่ในปีนี้ คุณจะมีความรักที่มั่นคงมากเลยนะมีความสุขสมบูรณ์อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัวที่ดีมากเลยอ่ะไพ่สิบเหรียญเนี่ย แล้วก็คุณอ่ะจะสามารถมอบสิ่งดีๆให้การช่วยเหลือแก่คู่ของคุณได้เป็นอย่างดีนะหรืออาจจะกลับกันก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากตัวคู่ของคุณนะ แล้วก็ไพ่ควีนดาบเนี่ยคุณอยากจะรักษาสิ่งดีๆทางความรักของคุณตรงนี้เอาไว้นะ คุณจึงมีความตื่นตัวแล้วก็จริงจังในการดูแลจัดการกับสิ่งต่างๆที่มีปัญหากับคู่ของคุณนะ เนี่ยคุณก็พยายามทำหน้าที่ของคู่รักที่ดีแล้วก็ไม่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมา ตัวคุณก็สามารถทำสิ่งต่างๆตรงที่ว่ามาตรงจุดนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีด้วยนะครับเนี่ย พวกคุณสามารถแสดงความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำในครอบครัวที่จะต้องดูแลช่วยเหลือกันอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ไพ่สามดาบก็มีคำเตือนมาสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะมีแนวโน้มของปัญหาบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความรักของผู้คุณเนี่ยมีสิ่งแย่ๆในความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาให้คุณต้องรับมือและแก้ไขจัดการกับมันนะมีอะไรดีๆแล้วอ่ะแต่มันก็มีเรื่องร้ายๆขึ้นมาผสมอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นน่ะพวกคุณจึงต้องทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆแล้วก็มอบความรักมอบการช่วยเหลือ มีการให้อภัยในความผิดพลาดของกันและกันเอาไว้ให้มากๆนะครับเนี่ย แล้วก็จบโดยไพ่ The World อ่ะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากสำหรับความรักของคุณในปีนี้เลยนะเพราะว่าคุณจะมีความสุขมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีอ่ะปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็สามารถหาทางแก้ไขจบกับเรื่องราวต่างๆนั้นได้เป็นอย่างดีนะ หรือหากจะมองในแง่ร้ายๆไปเลยอ่ะ ถ้าหากว่ามันต้องมีความรักที่แย่ๆไม่สามารถเดินหน้ากันต่อไปได้เนี่ยคุณก็สามารถจบกับความรักที่ไม่ดีอ่ะแล้วก็เจอข้อสรุปที่ดีหนทางที่ดีต่อไปในชีวิตได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของคนโสดสนิทกันบ้างนะ ผมรู้สึกว่าเรื่องราวทางการเงินอ่ะมันจะมีผลกับความรักที่เกิดขึ้นในปีนี้ของคุณค่อนข้างมากเลยนะ คุณกับคนคนนั้นที่คุณมองอยู่เนี่ยจะมีสถานะทางการเงินที่แตกต่างกันนะโดยที่มีคนหนึ่งอ่ะต้องดูแลช่วยเหลือ support กับอีกคนหนึ่งบ่อยๆอ่ะจนบางทีอาจจะต้องมีการคิดมากคิดลบว่าความรักที่ดีอ่ะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไงจนอาจจะเกิดความน้อยใจขึ้นมานะหรือถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีความระแวงขึ้นมานะในการเข้ามาของตัวอีกฝ่ายหนึ่งอะ ว่าจะมีเจตนาแอบแฝงที่ไม่ดีในใจขึ้นมาก็ได้นะ ซึ่งไพ่สรุปเนี่ย The World มันบอกว่าคุณจะเจอทางออกหาข้อสรุปในสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เจอความรักที่ดีอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าจะมีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นมาในใจอ่ะ มีความอึดอัดใจกันนะแต่คุณก็สามารถจบยุติเรื่องราวความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้เหมือนกันนะ เนี่ยก็มองได้ทั้งแง่ดีและแง่ร้ายนะครับคุณอาจจะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ต่อไปก็ได้หรือว่าจะเลือกจบกับปัญหาทางความรักที่มันดูไม่ลงตัวตรงนี้อ่ะ อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวความรักในปีนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความรู้สึกที่จริงแท้นะ เนี่ยคุณต้องมองความรู้สึกที่แท้จริงของคุณที่มีกับความรักในครั้งนี้ให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ยึดมั่นกับตรงจุดนั้นเอาไว้อะ เนี่ยพอเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยคุณก็มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาแล้วก็มีความสนใจในตัวกันและกันนะ แต่พอมันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้คุณอะมีความไขว้เขวแล้วก็คิดเยอะคิดมาก กังวลในเรื่องเหตุผลแล้วก็หน้าตาทางสังคมหรือแม้แต่ความเหมาะสมต่างๆอะสิ่งเหล่านี้มันก็มากระทบกับความรักความสัมพันธ์ของคุณไง เพราะฉะนั้นอ่ะคุณควรจะมองไปที่หัวใจของคุณจริงๆอ่ะว่าคุณมองความรักครั้งนี้เป็นยังไงคุณให้ความสำคัญกับสิ่งไหนที่สุดนะคุณตีค่าความรักของคุณเป็นรูปแบบไหนอ่ะแล้วก็เดินหน้าทำและจัดการสิ่งต่างๆทางความรักให้มันเป็นไปตามที่คุณมองเอาไว้เลยนะครับ อืมถ้าหากคุณรักเขาจริงอ่ะคุณก็ควรจะมองความรักเป็นสิ่งสำคัญเอาไว้มากกว่านะ หรือถ้าหากว่าคุณจะมองในเรื่องความเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยมันก็ไม่ผิดอ่ะคุณก็ทำไปตามที่ใจคุณต้องการได้เลย อืมทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพในปีนี้มันก็มีเตือนๆอยู่บ้างนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่คิงถ้วยอ่ะผมคิดว่ามันจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการคบค้าสมาคมกับกลุ่มคนสังคมต่างๆของตัวคุณนะ แล้วไพ่เด็กดาบเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังเรื่องการคิดไม่ดีมีการปองร้ายกันเกิดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ผมก็ขออ่านไปตามหน้าไพ่นะครับปัญหาตรงจุดนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นมาก็ได้นะ แล้วก็ไพ่ควีนไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าหากมันไม่ใช่เรื่องการปองร้ายการทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันนะ ก็อาจจะเป็นการชี้นำชักนำกันไปทำอะไรที่มันส่งผลเสียกับสุขภาพของตัวคุณนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะต้องมีการพยายามช่วยเหลือรับผิดชอบกับเรื่องราวปัญหาของคนอื่นนะต้องแบกรับกับปัญหาต่างๆมากเกินไปก็ได้นะเนี่ยแล้วมันก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียทางร่างกายและก็ความคิดของคุณนะที่ต้องมาเครียดกังวลกับปัญหาต่างๆราวกับว่ามันเป็นปัญหาของคุณไปซะอย่างนั้นเลยอะ แล้วไพ่แมจิกเชียนเนี่ยก็พูดถึงการที่คุณน่ะมีภาระที่ต้องแก้ไขจัดการและผิดชอบกับมันค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วก็มาย้ำเตือนในเรื่องการให้คุณน่ะระวังคนที่เจ้าเล่ห์คิดทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณอยู่เบื้องหลังเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะเนี่ย อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงสุขภาพของคุณในปีนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการกำเนิดเกิดใหม่นะ มันเป็นการมาแนะนำกับตัวคุณนะว่าคุณควรจะคิดแล้วก็วางตัวทำสิ่งต่างๆที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะเป็นตัวคุณคนใหม่นะเพราะอะไรเดิมๆในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสุขภาพร่างกายของคุณนะ ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เรื่องสุขภาพจิตด้วยอ่ะ เนี่ยคุณควรจะคิดใหม่ทำใหม่ ทำตัวเป็นเหมือนคุณคนใหม่อ่ะเริ่มต้นหันมาดูแลใส่ใจกับสุขภาพตัวเองไว้บ้างก็ดีนะครับ แล้วอย่างที่อ่านมาว่าสังคมกลุ่มคนเดิมๆที่คุณคบหาด้วยเนี่ยเขาอาจจะนำพาเรื่องราวแย่ๆอะไรเครียดๆหรือว่าชักนำกันไปสู่ทางที่ไม่ดีทางด้านสุขภาพของคุณนะ ถ้าหากว่ามันไม่มีปัญหาตรงจุดนี้อ่ะก็ขอให้ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณดูแล้วคิดว่าอะไรเดิมๆที่อยู่กับสังคมเดิมๆมันไม่ค่อยดีกับตัวคุณเนี่ยคุณก็เปลี่ยนแปลงกับมันซะดีกว่านะ อืมก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี้ยเป็นปีที่ดีของชาวราศีกรกฎ มีความสุขสมหวังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ